สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้ลุงแมวก็จะมานำเสนออีกหนึ่ง build ดีๆ ของตัวละคร Harrow ในสไตล์ของลุงแมวให้ทุกๆคนได้รับชมกัน ซึ่ง build ดังกล่าวนั้นก็มีชื่อว่า ตบยุง โดยจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ระบบ Helminth ลุงแมวได้มีการสลับเอาสกิล Thermal Sunder ของ Gauss เข้าไปแทนที่สกิล Condemn เพื่อที่จะนำเอามาใช้เป็นสกิลหลักในการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นกลุ่ม ต่อมาก็จะเป็นวิธีการจัด mod ของ Harrow ใน build ดังกล่าว ซึ่งก็จะมีวิธีการจัด mod ตามนี้เลยครับ เริ่มต้นกันที่ mod Aura ลุงแมวเลือกใส่เป็น mod Brief Respite เพื่อทำให้เวลาที่เราใช้ค่า Energy ไปกับสกิลต่างๆเนี่ย ค่า shield ของเรา มันก็จะฟื้นฟูกลับคืนมาได้บางส่วน ซึ่งก็จะช่วยทำให้เกิด Shield Gating ขึ้นได้ในเวลาคับขันนั่นเองนะครับ mod Umbral Intensify Blind Rage และ Uger Secret เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความเสียหายให้กับสกิลต่างๆของ Harrow Mod Stretch และ Overextended เพื่อเพิ่มรัศมีของสกิลต่างๆ ให้ได้กว้างๆ Mod Prime Continuity เพื่อเพิ่มระยะเวลาในการคงอยู่ของสกิลต่างๆ ให้ได้นานมากยิ่งขึ้น Mod Streamline เพื่อลดอัตราการใช้ค่า Energy ของสกิลต่างๆ ลง Mod Prime Flow เพื่อเพิ่มค่า Max Energy ให้ได้สูงๆ และสุดท้าย Mod Prime Sure Footed เพื่อป้องกันตัวเราจากการติดสถานะชะงัก หรือว่าล้มลงได้แบบ 100%เต็ม ส่วน Arcane เนี่ยลุงแมวเลือกใส่เป็น Arcane Energize เพื่อช่วยในการฟื้นฟูค่า Energy อีกทางหนึ่ง แล้วก็ Arcane Aegis เพื่อให้มีโอกาสที่จะฟื้นฟูค่า shield ของตัวเองได้ เวลาที่โดนศัตรูโจมตีใส่ โดยวิธีการเล่น Harrow ใน build นี้ของลุงแมวเนี่ย ก็จะเริ่มจากการกดใช้งานสกิล Thurible ก่อนทุกครั้ง เพื่อควงตะเกียงแล้วรับ buff ฟื้นฟูค่า Energy จากการฆ่าศัตรูมาใช้งานในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งโดยปกติเวลาที่ลุงแมวเล่นเนี่ย ก็จะควงตะเกียงให้ได้อยู่ที่ประมาณสัก 30-50 หน่วยก่อน แล้วถึงค่อยกดรับ buff มาใช้งาน เพราะถ้าหากว่าควงน้อยกว่านี้เนี่ย บางทีค่า Energy มันก็ฟื้นฟูกลับมาไม่ค่อยทัน แต่ถ้าหากว่าควงมากกว่านี้เนี่ย มันก็จะใช้เวลานานเกินไป จนทำให้เสียจังหวะในการเล่น เพราะฉะนั้นควงให้ได้อยู่ที่ประมาณสัก 30-50 หน่วย ถือว่ากำลังดีครับ จากนั้นลุงแมวก็จะใช้งานสกิล Thermal Sunder แบบวงแหวนไฟ ในการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นหลัก เพราะว่าวงแหวนไฟเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูได้รุนแรงกว่าวงแหวนน้ำแข็ง แถมมันยังสามารถสร้างความเสียหายธาตุไฟแบบ overtime ต่อเนื่องกันไปได้อีกด้วยล่ะครับ โดยศัตรูทุกตัวที่ถูกฆ่าตายจากสกิล Thermal Sunder เนี่ย ก็จะทำให้ Harrow ได้รับค่า Energy ฟื้นฟูกลับคืนมาจากผลของสกิล Terrible เพื่อที่จะนำเอาไปใช้งานกับสกิล Thermal Sunder ในครั้งต่อๆไปได้ ซึ่งมันก็จะกลายเป็น loop วนกันไปแบบนี้อยู่เรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่ buff จากสกิล Terrible ยังคงทำงานอยู่ และมีศัตรูโผล่ออกมาให้เราฆ่ากันได้อยู่เรื่อยๆ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องคอยเช็คอยู่เสมอ เวลาที่เล่น Harrow ใน build นี้เนี่ย ก็คือ buff จากสกิล Terrible คือถ้ามันเริ่มเหลือระยะเวลาต่ำกว่า 10 วินาทีเมื่อไหร่เนี่ย ก็ให้เราทำการควงตะเกียงต่อได้ในทันที อย่าปล่อยให้ buff หมดลงโดยเด็ดขาด เพราะถ้าหากค่า Energy ของเราหมดลง แต่ว่า buff ยังคงอยู่เนี่ย อย่างน้อยๆ เราก็ยังสามารถใช้อาวุธของเราฆ่าศัตรู เพื่อฟื้นฟูค่า Energy กลับคืนมาได้อยู่บ้าง แต่ถ้าหากว่า buff ของเรามันหมดลง พร้อมๆ กับค่า Energy เมื่อไหร่เนี่ย บอกได้คำเดียวเลยครับว่าชิบหายแน่นอน เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเช็คระยะเวลาของ buff กันอยู่บ่อยๆด้วยนะครับ โดยภารกิจที่เหมาะจะนำเอา Harrow ใน build นี้ไปใช้งานด้วยมากที่สุดเนี่ย ก็คือภารกิจที่เน้นไปที่การฆ่าศัตรูเป็นกลุ่ม และตัวของศัตรูเองก็ไม่ได้มีเลเวลที่สูงมากจนเกินไป ยกตัวอย่างเช่น Exterminate Defense หรือว่า Sanctuary on Slug เป็นต้น โอเคนะ ปิดคลิป